ท่านผู้ชมคะอย่างที่โบได้บอกไปแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับหลาดปล่อยของในวันนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศของวันฮาโลวีนนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะ ก็มีกิจกรรมหลากหลายมากๆเลยค่ะ ซึ่งณตอนนี้ที่ได้ยินอยู่เนี่ยก็มีเสียงดนตรีเสียงเพลงแล้วนะคะ ผู้คนทยอยมาเรื่อยๆแม้จะมีสายฝนโปรยปรายบ้างเล็กน้อย เอางี้ดีกว่าท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่าหลาดปล่อยของในวันฮาโลวีนอย่างนี้นะคะ จะคึกคืนแค่ไหนแล้วก็เป็นบรรยากาศที่น่าลองของขนาดไหนค่ะ ไปเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะบรรยากาศณตอนนี้นะคะที่เห็นกันอยู่นะคะ ทางฝั่งนี้ก็เป็นบรรยากาศของการค้าขายปกติ ซึ่งก็ ท่านผู้ชมอาจจะได้ชมกันไปบ้างแล้วในเทปก่อนๆสำหรับหลาดปล่อยของนะคะ โอ้โหบรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคืนเหมือนกันนะคะ แต่ท่านผู้ชมคะโบเริ่มเห็นอะไรแล้วเห็นเหมือนโบหรือเปล่า เอ๊ะทีมงานไอเดียทีวี8มาด้วยค่ะภูเก็ตเทเลวิชันมีเดียใครคะเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้ มีเด็กๆมุงอยู่เยอะด้วย บอกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปแอบดูกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชมคะ ทีมงานไอเดียทีวี8มาด้วยนะคะ ใครคะเนี่ยมาแต่งหน้าผีด้วยแต่งได้เหมือนมากเลยดูสิคะน่ากลัวแล้วอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โหนึกว่าใครพี่มินนั่นเองนะคะพี่มินจากไอเดียทีวี8ของเรานะคะพี่มินคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับอภิเษกตีสังสุวรรณครับ
แล้ววันนี้พี่มินมาทำอะไรกับงานวันฮาโลวีนคะ
วันนี้มาแต่งหน้าผีโชว์ครับ เป็นการแต่งหน้าผีแบบซอมบี้เหมือนที่แต่งในภาพยนตร์นะครับ
อ๋อพี่มินคะแล้ววันนี้แต่งไปหลายท่านแล้วยังคะ
แต่งไป3 คนละคนที่3แล้ว
วันนี้คนที่ 3แล้ว
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมีการแต่งแบบเต็มรูปแบบโชว์ด้วยนะครับ
โอ้โหมีแต่งเต็มรูปแบบโชว์ด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาถามผู้ที่นั่งทำอยู่ค่ะว่ามีความรู้สึกอย่างไรตอนนี้นะคะเป็นไงบ้างคะแต่งนี่นั่งแต่งนานแล้วยังคะ
ก็ไม่นานครับเพิ่งแต่งเอง
เพิ่งแต่งนะคะแล้ววันนี้แต่งเป็นยังไงเอ่ยเป็นอะไรคะ
ไม่ทราบเหมือนกันตามใจพี่เขาครับ
แล้วแต่ผู้ทำนะว่าจะให้เป็นรูปแบบไหนนะคะแล้วก็วันนี้มาร่วมในงานฮาโลวีนคือมาทำอะไรคะมาเที่ยวหรือว่ามาขายของคะ
มาขายของครับ
โอ้โหมาขายของท่านผู้ชมมาขายเลยคะวันนี้
ขายสมุดทำมือครับแล้วก็งาน handmade
สมุดทำมือแล้วก็งาน handmade นะคะเอางี้ดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวบอกว่าเราไปเดินรอบๆงานก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะว่ารูปลักษณ์ต่อไป จะเปลี่ยนไปทางไหนจะมีอะไรเพิ่มขึ้นสีสันอะไรเพิ่มขึ้นกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอื่นกันต่อเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะถ้ามาที่หลาดปล่อยของแล้วเนี่ยนะคะแน่นอนเลยค่ะว่า ต้องไม่พลาดที่นี่เลยค่ะกับ Dance Step Dance Studio ค่ะเดี๋ยวเราไปชมความสยองกันดีกว่าว่า Dance Step Dance Studio ค่ะจะมี กิจกรรมอะไรหรือว่ามีการร่วมสนุกอะไรบ้างรวมไปถึงการแต่งกายว่าเขาแต่งกายกันแบบไหนค่ะไปชมเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะโบอยู่ตรงด้านหน้า Dance Step แล้วนะคะ บรรยากาศด้านในเนี่ยเรียกได้ว่าครึกครื้นมากเลยนะคะบอกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันด้านในดีกว่าค่ะว่านะคะ จะมีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจกว่านี้อีกค่ะไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าไงคะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้คอนเซ็ปต์ของ วันฮาโลวีนใช
Dance Step ใช่ใช่วันนี้เรามีการแสดงโชว์ของนักเรียน
่
Dance Step Studio นะคะ ประมาณ100กว่าชีวิต
ได้ช่วยโชว์คอนเซ็ปต์หน่อยนี่
วันนี้พี่ปุ้ยเป็นตานี
พี่ปุ้ยเป็น
เป็นนางตานีใช่อันนี้เป็นแม่นาค
ค่ะ
เป็นอีเมียนค่ะ อีเมียนกับชาติมาเกิดค่ะ
reception มาโชว์ตัวหน่อยสิคะ เป็นแวมไพร์วันนี้แวมไพร์
โอ้โหแวมไพร์สาวเซ็กซี่นะคะ
อันนี้นี่ลูก
นี่
อันนี้ลูกของตานี
สาวนางตานีค่ะ
พี่ปุ้ยคะเดี๋ยวต้องขอ
ได้
ขึ้นไปชมด้านบนว่ามี
เลยได้เลยเพราะว่ามี
บอกว่าอีกเยอะใช่ไหมคะ
น้องๆเป็นผีๆเยอะแยะเลยได้เลย
เมื่อกี้มันก็เริ่มเห็นบ้างแล้วที่เดินทยอยเดินออกไปนะคะแล้ววันนี้นอกจากที่จะมาโชว์อย่างนี้แล้วมีกิจกรรมอะไรร่วมบ้างมีเต้นหรือมีโชว์อะไรปะคะ
ใช่ใช่ มีค่ะ วันนี้มีทั้งหมดประมาณ 15 ชุดด้วยกัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีเด็กนะคะ ประมาณ100กว่าคน อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะที่ทำเวิร์กช็อปตอน summer นะคะ จริงๆแล้วเด็กเรามีมากกว่านี้นะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวต้องขออนุญาต
ได้ไปเก็บภาพได้เลย
ซอกแซกชมนิดหน่อยละกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะได้ได้เชิญ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เลยค่ะกำลังแต่งหน้านะคะ ซึ่งก็เป็นการ แต่งหน้าหลากหลายรูปแบบนะคะมีแบบให้เลือกด้วย นี่ค่ะ โหด้านใน นี่ท่านผู้ชม เด็กๆเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปทางด้านบนกันดีกว่าค่ะเพราะด้านบนน่าจะมีอีกเยอะนะคะ พี่ปุ้ยค่ะ
โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆอันนี้ท่านเจ้าคุณ
มีท่านเจ้าคุณ
อันนี้ครูพีค่ะ
ค่ะเป็นคุณครูนะคะ
พีสอน cover ฮิปฮอป
ครับผมครูพีสอน cover ฮิปฮอปครับ
ค่ะ อยู่ที่ Dance Step Studio
ค่ะ
ครับผม
โอ้ตายแล้วไปทานอะไรมาคะเนี่ย
ทานหมากมาครับ
ทานหมากเยิ้ม
แต่ทานผิดครับ มันก็เลยเป็นแหลมๆ
อ๋อ ค่ะ ยิงฟันโชว์ด้วยเนี่ยน้องๆเอาละค่ะแล้วดูกันค่ะนะคะน้องๆนี่โอ้ทีนี้เดี๋ยวคุยกับน้องๆหน่อยทำอะไรกันบ้างคะ
เต้นค่ะ
เต้นอะไรเอ่ย
เต้นเพลง Bad Romance ค่ะของ Lady Gaga ค่ะ
อุ้ยเจ็บไหมเนี่ย
เจ็บ รถชนค่ะ
ตายแล้วรถชนยังสู้
3 วัน
ขึ้นหนอนแล้วยังตายรุ่นนี้ไม่มีหนอนนะแบบแมงมุมเกาะเลยค่ะ หันหน้ามาหน่อยนี่โชว์นิดนึงนี่แต่งเองหรือว่าไงคะ
แต่งเองค่ะ แต่งกันเอง
โอ้เอาอายแชโดว์
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้มาเป็นเต้นแบบเต้นอะไรคะโชว์อะไรคะ
เป็น contemp นางนาคค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมคะห้ามพลาด เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชมถ้าอยากรู้ว่าน้องๆทุกคนที่นี่นะคะ จะมาโชว์อะไรนะคะมาเต้นอะไรบ้างกิจกรรมอะไรที่มาร่วมแล้วก็ทำไมต้องแต่งกายแบบนี้เพื่อให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ของเพลงอะไรนั้นเนี่ยต้องรอชมในเบรกหน้าห้ามพลาดสักครู่เดียวค่ะ
Casper, the friendly ghost, the friendly.